โอเคครับ สวัสดีนะครับนะมิตรรักสายแทงทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่กับเฮียเฉินเงินสะพัดนะครับ วันนี้เฮียจะมา เล่นกับทุนจำนวนหนึ่งดูซิว่าจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหนนะครับนะ และใช้เทคนิคไหนเพื่อ การทำกำไรของเฮียนะ ก็เดี๋ยวไปพร้อมๆกันครับ โอ้โห มาถึงไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงเลยมานี่ก่อนเลยเซ็กซี่ห้องห้านะครับนะ กับเขาไพ่มังกรเก้าไม้ติดอย่างนี้นะ จัดไป เปลี่ยนอย่างวะเนี่ย อืม โอ้โห เป็นไง แปดหลังนะครับนะ player นะ จังหวะนี้นะ ว่าห้องไม่รีแน่เลย โอเค ไม่เป็นไร ขอดูก่อนแล้วกัน ขอดู player ไป สองพัน บาทนะครับนะ แต่ห้องนี้มันไม่รีขอดูไม้นี้พอครับ เดี๋ยวเปลี่ยนห้องเรือ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนค่ายแม่งเลย จบจบ โอเค มาดูกันไม้นี้จะออกไปทางไหนนะครับนะ ก็ เทคนิคง่ายๆครับ เลือกห้องที่เราคิดว่าเราได้กำไรนะ ปั๊บ โอเคผม อะไรอะ ว้าว มา เหลือสองเองไอ้น้อง มา ไม้นี้ผมก้าวหลังนะครับนะ กับบวกมาไม้แรกนะครับนะ จัดไป อย่างที่บอกตามงบตามทุนครับ ทุนมากก็อาจจะได้กำไรมากหน่อย แต่ถ้าทุนน้อยก็ มีกินมีใช้แบบไม่ต้องขัดสนนะครับนะ ไม่ต้องไปทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ผมเปลี่ยนแม่งเลยจบๆนะครับนะ แม่งไม่รีให้ผมครับ ง่ายๆ ไม่รีกูก็เปลี่ยนแค่นั้นเอง <coughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันเฮียทำกำไรได้มากน้อยแค่ไหนนะ โอเค หาห้องก่อน ห้องที่คิดว่าเป็นกำไรให้เราแน่ๆนะ โอ้โห แต่ละห้องนี่มันโคตรน่าโดนเลยนะทุกคน แต่ละห้องมันน่าโดนจริงๆ โอ้โห มังกรอยู่ห้องนี้ด้วยมา เอส เอ นะครับนะ โอเค ก็มาดูกันก่อนครับ ไม้นี้จะออกไปทางไหนนะ จะมังกรต่อหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมามังกรอย่างนี้นะครับนะ ให้เราคิดไว้เลยว่าแทงต่อไป อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับนะ ถ้าเสมออย่างนี้ก็ย้ำไปต่อเหมือนเดิมครับ มา มานี้ผมว่า ต้องตาม player นะครับนะ เพราะมังกรอยู่ฝั่ง player นะ ตอนนี้มาถึงห้าตัวแล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูตัวที่หกกันครับ ขอเปลี่ยนตัวไปเดไปเด รอสักครู่นะครับนะเขาเปลี่ยนห้องเปลี่ยนคนอย่างนี้นะ ก็หลักๆเลยนะครับนะที่สำหรับเฮียเลยนะเฮียจะบอกนะครับนะ ก็ดูห้อง หาเขาให้เขาไพ่ที่แบบว่าในใจเราคิดว่าเราจะทำกำไรได้นะครับนะ และอ่านจังหวะไพ่ให้ดีครับว่าจะออกไปทางไหนนะ อย่างอันนี้ก็ควรที่จะเป็น player ครับใส่ไปก่อนเลย ห้าพัน บาท ก็เล่นตามงบตามทุนนะครับนะ ทุนมีเท่าไหร่ไหวแค่ไหนก็ตามความคิดครับ ถ้าไหวมีทุนเล่นก็ อาจจะเล่น หนักเหมือนผมก็ได้นะ ก็โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับไม้นี้จะออกไปทางไหนนะ <coughs> การพนันมีได้มีเสียนะครับนะ แต่ก็อยู่ที่เราครับจะเสียมากเสียน้อยนะครับนะ และได้กำไรดีแค่ไหนก็ อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นครับ มาดู เปิดมาปั๊บอะไรอะ ป๊อกปะเนี่ย โอเคป๊อกแปดครับผม จังหวะนี้นะ โอเคเขาเจ็ดตามตามไม่ทันนะครับนะ ไม้นี้ก็บวกมาครับ ก็สองไม้แล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันจะกำไรมากกำไรน้อยนะครับนะ แต่เฮียว่านะมาอย่างนี้นะครับนะ อย่าไปสวนครับ ตามไปกว่าจนกว่าจนกว่าเขาจะเปลี่ยนนะครับนะ เมื่อกี้เราเริ่มที่ ห้าพัน ก็ใส่ไปก่อน ห้าพัน นะครับนะ มีอีกหลายเทคนิคมากมายครับที่พวกคุณยังไม่รู้นะ แต่ก็ มีทั้งผลดีและไม่ดีนะครับนะ ก็ ลองไปปรับใช้กันดูครับ แต่เฮียว่านะแค่ สามเขาสามสามพื้นฐานหลักๆนะครับนะ เลือกห้องดี มีเค้าไพ่ เราอ่านเค้าไพ่เป็นนะครับนะ แค่นี้นะ แล้วก็จับจังหวะไพ่ให้ดี แค่นี้ครับ สามอย่างแค่นี้เลย ผมว่าทำกำไรได้แน่นอนนะครับนะ ก็มาดูการมานี้จะไป player ต่อหรือเปล่า มานี้ผมก็เดินไปที่ ห้าพัน ต่อนะครับนะ โอเค ก็อย่างที่บอก ใจเราสำคัญมากอ่ะ แต่สำคัญไม่เท่า ไม่เท่าพวก วิธีเลือกห้องนะครับนะ เขาพงเขาไพ่อะไรพวกนี้นะครับนะ นั่นก็สำคัญกว่า แต่บวกใจเราไปด้วยนะ โห มันโคตรจะเกินร้อยอ่ะ กลับมาดูกันไม้นี้จะออกไปทางไหน แต่ผมว่า player นะ ตอนนี้มันอยู่มังกรของฝั่ง player นะครับนะ ไม่รู้จะรัวเลยหรือเปล่า โอเค เปิดมาปั๊บ อะไรอ่ะ เฮ้ย เก้ากับเจ็ดเหลือหกดิ โอเค เปิดมาปั๊บ อ้าว มาต่อ มาต่อเลย มา เปิดมาอีกตัวเลย มาดูสี มาดูสี มา พอแล้วแหละ ให้กูหกแต้มเถอะ เออ นึกว่าจะให้ต่อนะทุกคน โอ้โห หกแต้มจั่วอีกนี่ก็ไม่ไหวนะเธอ ใจเย็นๆจ้าที่รัก โอเค แต่ตอนนี้กำไรแล้วนะครับนะ ก็ตอนนี้ต้องตามไปที่ player ต่อครับนะ ตอนนี้ก็กำไรลงแม่งเลย เอากำไรลงไปเลยไม้นี้ขอไปที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะตอนนี้เอากำไรเล่นไป กำไรได้มา หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะก็เดี๋ยวไปกันต่อครับ อันนี้บอกเทคนิคมีมากมายอยู่ที่คุณจะจดจำนำไปใช้สิ่งไหนนะครับนะอันไหนที่ดีมีผลมีประโยชน์คุณก็นำไปใช้อันไหนที่คิดว่าเอ้ยมันก็ได้ผลแหละแต่มันไม่ work เว้ยก็อย่าไปใช้นะครับนะก็ สิทธิ์ของคุณนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันไม้นี้จะออกมาทางผมหรือเปล่าเปิดมาโอเคไอ้เหี้ยไม่ป๊อกไอ้เวน เหลือสองแต้มเอาเขาเขาหกเอง เจ็ดมาเลย เจ็ดหรือหกมาเลย เปิดมาขอจำจำโอเคเสมอท้ายเกมนะครับนะไม่เป็นไร ดียังไม่เปลี่ยนนะครับนะแค่เสมอเจ็ดไม้นี่มังกรของฝั่งมังกร player นะครับนะมีเสมอถึงสองเลยนะ ก็ไม่เป็นไรครับก่อนหน้านี้มันเสมอมันยังออกน้ำเงินต่อเห็นไหมทุกคนไม้นี้มันเสมอก็ย้ำไปที่แบงค์ player ต่อนะครับนะ เพราะมันยังไม่เปลี่ยนนะทุกคนเปลี่ยนนี่คือต้องเปลี่ยนไปเป็นสีอื่นเลยนะครับนะ โอเคก็ตามตามไปครับจนกว่าเขาจะเปลี่ยนอ่ะกว่าจะเปลี่ยนก็คงกำไรเน้นๆอ่ะจริงๆตอนนี้ก็เท่าทุนแต่เอากำไรลงไปละ หนึ่งหมื่น บาทก็เดี๋ยวมาดูกันไม้นี้จะออกไปทางไหน ใครที่ดูแล้วได้เทคนิคดีๆเพิ่มขึ้นนะครับเอาไปปรับใช้กันได้นะ เฮียไม่ห่วงนะครับนะ ก็มาดูกันหวังว่ากำไรสักหน่อยแล้วกัน กับทุนประมาณนี้นะ เฮ้ยค้างมาเนี่ยยิ้มยิ้มค้างมาเนี่ย เอา เอาเฮียไพ่เปิดแล้วสามอ่าผมสามแต้มเขาว่าไง เอาไม่เปิดให้กูวะ อะไรวะเนี่ยอ๋อสิบสิบมา มาผมห้าแต้มครับจังหวะนี้ ผมห้าแต้มเขาอะไรโอ้โหตองสิบนะครับนะสวยหรูอย่างที่บอกครับ ตอนนี้กำไรมาแล้วนะทุกคนถ้ามาอย่างนี้นะครับนะให้เราคิดไว้เลย ตามไปเรื่อยๆครับจนกว่าเขาจะเปลี่ยนเองนะก็กว่าจะเปลี่ยนก็กำไรแล้วไอ้หนุ่มมาไปต่อครับ player นะไม้นี้นะ แต่ตอนนี้ห้องผมแม่งเป็นไรวะเนี่ยไอคนนี้แม่งยิ้มตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่เปลี่ยนรอยยิ้มเลยนะครับนะเออเปลี่ยนได้แล้วอะโถเอ้ย <coughs> ก็อย่างที่บอกครับเทคนิคดีนะครับนะก็ทำกำไรได้แล้ว นะเลือกห้องอ่านเค้าไพ่จับจังหวะไพ่ สามอย่างนี้นะครับนะเน้นย้ำนะพื้นฐานสำหรับ ทุกๆท่านไม่ว่าจะมืออาชีพหรือ มือใหม่นะครับนะมีสามอย่างนี้ผมมั่นใจคุณทำกำไรได้แน่นอน ไปศึกษาเค้าไพ่แต่ละอย่างนะครับนะมาว่ามันเป็นยังไงบ้างมังกรเป็นยังไงก็ไปดูคลิปเก่าของผมได้โอเคไม้นี้อะไรอ่ะ เก้าเหลือห้าอ๋อเหลือหกโอเคไม่เป็นไรครับนี่เห็นเห็นปะเขาเปลี่ยนแล้วกว่าจะเปลี่ยนผมก็กำไรนะครับนะ โอเค จัดไป ตอนนี้ก็มีกำไรอยู่ครับ เขาไพ่รอง น้ำเงิน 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 โอเค มานี้ให้มันที่น้ำเงินใส่ไปครับ ก็ยังมีกำไรให้เล่นอยู่นะครับนะ ก็เล่นกำไรกันไปก่อน ชิวๆครับ ดูเค้าไพ่ให้ดีนะครับนะ อันนี้เฮียยังไม่ได้เปิดสูตรเลยนะ ยังไม่ได้ใช้สูตรตัวนี้เลยนะครับนะ แต่ก็อย่างที่บอกครับสูตรเป็นแนวทางการเล่นนะมันเราตัดสินใจได้มากขึ้นนะครับนะสำหรับใครที่บอกไม่มีสูตรนะมันเบอร์บ้าไปแล้ว เปิดใจหน่อย ไม่ได้ว่ามันขนาดนั้น เอาไปเป็นแนวทางการเล่นจะได้ตัดสินใจได้ง่ายนะครับนะ ถ้าใครสนใจก็แอดมาได้ครับ ตอนนี้ป๊อกไปแล้วเนี่ย จังหวะเนี่ยป๊อกเก้าด้วยมาดิตามทันเปล่า ตามทันเปล่า ไม่ทันก็อยู่นิ่งๆไปนะไอ้หนุ่ม <laughs> มึงจะบอกนะมึงเสมออีกอะ ฮะ อะไรวะ เอ้า อะไรของเขาวะเนี่ย เออ ผมก็งงนะทุกคน มันคืออะไรอ่ะ แล้วไพ่ก็ไม่เปิดแล้วกูแทงไปตั้งหมื่นหนึ่งไอเวน เอ้า อะไรวะ งงมากนะครับทุกคน ผมก็หวังว่าคนทุกคนก็น่าจะงงเหมือนผมนะ อะไรวะ แล้วเปิดมาอย่างสวยสุดท้ายค้างคืออะไร เออ ไม่เป็นไรให้ผมอยู่ในใจผมคนเดียวพอแล้วกัน อะไรอะ เมื่อกี้อะไรอะ อ่ะก็ player อะ อะไรวะ เออ ผมงงว่ะ เอาเป็นงั้นไป ช่างมันครับ ไปต่อก็ยังอยู่ทุนเหมือนเดิมนะครับนะ แต่ผมว่าเสมอแน่เลยไม้เมื่อกี้นะ ปอกเก้า ปอกเก้านะครับนะ ไม่เป็นไรก็ดูกัน โอเค ฝั่งนี้หนึ่ง โอ้โห ฝั่งนี้สิบนะครับนะ จะเก้าสิบยักษ์หรือเปล่า โอ้โห สิบยักษ์แหม่มครับผมนะ ไม่เก้าสิบยักษ์แต่เขาสิบยักษ์แหม่มนะครับนะ โอเค ออกมาที่ player ครับ ก็ดูจากกราฟหลังนะครับนะ ดูจากเขาไพ่รองแล้ว น้ำเงินหนึ่ง banker หนึ่ง น้ำเงินอีกหนึ่ง เพราะฉะนั้นมานี้ต้องไปที่ player นะครับนะ เอาไป เอา เอากำไรไปลงไปเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันครับไม้นี้จะออกไปทางไหนนะ แต่ผมว่านะมันต้องออกมาตามความคิดผมแน่นอน ก็อย่างที่บอกครับนะ ดูเค้าไพ่ให้ดีครับ ศึกษานะ สำหรับมือใหม่ไปศึกษามาเลยว่า บาคาร่ามีเค้าไพ่อะไรบ้าง วิธีดูเค้าไพ่หลักเค้าไพ่รองดูยังไงนะนะ ไปดูคลิปเก่าๆของผมได้มีให้ดูนะครับนะ ก็กด subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนะ โอเค เปิดมาปั๊บโอเค ผมป๊อกเก้าแล้ว ไม่ทันหรอกไอ้หนุ่ม ไม่ทันหรอกไอ้หนุ่ม มา มานี้บวกมาอีกหนึ่งหมื่นครับ ตอนนี้ก็กำไรมานะทุกคน ไปกันต่อได้ครับ ไม่ซีเรียสนะครับนะ โอเค ถ้ามาสามไม้อย่างนี้นะครับนะ ให้เราคิดไปเลยได้เลยนะครับนะ ว่าไม้ต่อไปจะออกเค้าไพ่ของมังกรนะครับนะ จัดไปมานี้ว่าไปสองหมื่นครับ เดินกำไรไปเลยนะ เดินกำไรไปให้สุดเลยครับมา ก็เทคนิคดีๆมีอีกมากมายอยู่ที่คุณจะจดจำและนำไปใช้นะครับนะ ไม้นี้ผมมั่นใจนะครับว่าต้องเป็น player ผมเลยใส่ไปที่ player นะครับนะ โอเค ก็ดูจากกราฟแล้วครับนะ ก่อนหน้านี้มามังกรแม่งแปดตัวนะครับนะ แล้วก็สลับมาแดงหนึ่ง แล้วตอนนี้มาถึงสามก็มาดูกันไม้นี้จะไป player หรือเปล่า อ๋อ แล้วห้องนี้แบบว่า player สิบเก้าไม้นะครับ banker ห้าไม้เอง โอเค ผมป๊อกป๊อกไม่ป๊อกนะเจ็ดแต้มครับ ก็มา โอเคครับ แค่นี้ก็บวกแล้วนะทุกคน ตอนนี้กำไรมาจุกๆนะครับนะ สี่หมื่นบาทนะ โอเค ก็ไปกันอีกหน่อยแล้วกันครับนะ ยังไม่ถึงใจเลยครับ กับทุนประมาณนี้นะ เกิดการพนันมีได้มีเสียครับ อยู่ที่ว่าเราจะเสียน้อยหรือเสียมากนะ จะได้กำไรมากหรือกำไรน้อยนะครับนะ เราก็ต้องพอใจในสิ่งตัวเองได้ครับ ตั้งเป้าหมายในการเล่นนะครับนะ ทุกๆครั้ง ตอนนี้อยู่ที่เค้าไพ่มังกรของฝั่ง player นะครับนะ ไม้นี้อาจจะเปลี่ยนเป็น banker ผมขอใส่ไปที่ player ห้าพัน บาทแล้วกัน ไม้ไหนไม่มั่นใจก็อย่าไปใส่เยอะนะครับนะ ก็อย่างน้อยถึงเสียไปแล้วก็ยังเสียน้อยครับ แต่เอากำไรไม้ที่มั่นใจดีกว่า เอาเยอะๆอันนั้นนะนะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ถ้าไม้นี้บวกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรครับ นะ เราตั้งกันใหม่ได้ แค่นี้ก็กำไรอยู่ โอเค เปิดมาปั๊บ อะไรอะหกเหรอ ป๊อกแปดไปเนี่ย เออ ป๊อกแปดไปแล้วนะครับนะ โอเค เขาแค่เจ็ดครับ ไม้นี้ก็บวกมาอีก ห้าพัน บาทนะ โอเค สวยหรูครับผม อย่างที่บอกถ้ามาอย่างนี้เราตามไปเรื่อยๆครับ ตามจนกว่าเขาจะเปลี่ยนนะ เห็นป่ะ ผมคิดว่าเขาจะมามังกร ตอนนี้เขาก็มามังกรห้าไม้แล้วนะครับนะ โอเค ก็อย่างที่บอกไปศึกษาหาเค้าไพ่ในใจนะครับนะ ถูกใจเค้าไพ่ไหน แล้วก็ไปหาห้องที่เค้าไพ่นั้นๆออกนะครับนะ จะได้ทำกำไรได้แน่นอน เห็นป่ะ เทคนิคง่ายๆอย่างนี้คุณเอาไปปรับใช้กันเถอะครับนะ ไม่เสียหายนะ โอเค ไม้นี้ขอไปที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วกัน เริ่มมั่นใจหน่อยนะครับนะ เพราะมาถึงนี่แล้ว โอเค ก็สังเกตนะครับนะไม้ไหนนะ ผมไม่ไม่ค่อยมั่นใจ ผมก็อาจจะใส่น้อยนะ แต่มั่นใจใส่ไปเถอะครับ ถ้ามันออกถูกเราก็ได้กำไรแน่นอนนะทุกคน มาเปิดไพ่กัน มาเปิดมาปั๊บ อะไรอะ บอดวะเนี่ย สามสามแปดสิบ เออ บอดละ อ่า โอเค เขาแต้มน้อยครับ เอา แปดเข้าไหม แปดเข้าไหม โอ้โห ไม่แปดนะครับนะ เขาแค่สองแต้มนะทุกคน ก็ไม่เป็นไร ให้เขามั่งครับ ตอนนี้ก็กำไรเน้นๆอยู่ โอเค ตอนนี้เขาเปลี่ยนนะทุกคน เข้ามาทาง banker ไม้นี้น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงิน พอนะผมว่าต้อง player ต่อนะครับนะ พอดูจากเขาไพ่รองแหละ ฝ่ายไม้นี้ ขอจัดไปที่ สองหมื่น บาท ก็ตามงบตามทุนนะครับนะ ทุนมากก็อาจจะได้มากเล่นมากหน่อยนะครับนะ แต่ถ้าทุนน้อยก็เล่นตามงบตามทุนไปครับนะ อย่างมี ห้าร้อยพันก็อาจจะเล่นไม้ละร้อยไม้ละห้าสิบก็ได้นะครับนะ ก็บวกได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นว่าต้องบวกแสนบวก หมื่นหรอกครับนะ ทุนน้อยก็อาจจะบวกน้อย อย่างน้อยบวกมาแล้วก็เป็นกำไรชีวิตวันต่อวันนะครับนะ เราหาได้แน่นอนนะครับนะ อยู่ที่ว่าคุณจะโลภมากโลภน้อยหรือเปล่าแค่นั้นเอง เปิดมาไม้นี้ว่าไง ป๊อกหรือเปล่า โอเค หกแต้มยังดีครับนะ ยังดีที่มีแต้มหกครับ เอาเปิดมาอีกตัวดิ อะไรอะ อะไรอะ สิบสิบเหรอ อ่า โอเค ไม้นี้ก็บวกมาอีก สองหมื่น บาทครับนะ โหย แค่นี้ก็กำไรแบบจุกๆแล้วนะครับนะทุกคน ก็เราสามารถไปต่อได้ครับนะ ไม่ยุ่งยากครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน มาต่อต่อไปผมจะออกไปทางไหนนะครับนะ ก็ทุนประมาณนี้นะครับ กับกำไรประมาณไหนเดี๋ยวไปดูกัน โอเค อืม ไม้นี้ผมว่าต้อง player อีกนะทุกคนนะ มั่นใจไหม ถามว่ามั่นใจไหม ไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ก็ใส่ไป หนึ่งหมื่น บาทแล้วกัน ตอนนี้กำไรแม่งเยอะเกินไปแล้ว มา เล่นได้ไม่ต้องคิดครับ ตอนนี้นะโหเลขสวยด้วยเป็นไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกัน ชิวๆครับ มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดานะทุกคน แต่อยู่ที่ว่าเราจะเสียน้อยหรือเปล่า และได้กำไรเยอะๆ โอเค ป๊อกไหม โห สิบนี่หว่า อีเวนเอ้ย อะไรอะ เอาบอดดิ เอาโอเค ผมหกแต้มแล้วทุกคน กงกงไหมอะ โอเค ตามไม่ทันก็บวกดีครับ อย่างเงี้ย สวยหรู สวยงามมากครับนะ จังหวะนี้นะ ก็ตอนนี้ก็กำไรมหาศาลอยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่ถึงใจครับ ยังไม่ถึงใจนะ ก็ไปกันต่อครับผม ใส่ไปนะ จังหวะนี้ใส่ไปยาวๆครับผม โอเค ก็ เขาไพ่รองให้มาน้ำเงินหนึ่งแดงหนึ่งน้ำเงินหนึ่งไม้นี้ จัดไปสองหมื่นบาทครับผมนะ ก็มั่นใจก็ใส่ไปครับนะ ถ้ามั่นใจก็ใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องยึกยักนะทุกคนก็ดูจากห้องนี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะครับนะ player มา ยี่สิบสาม ไม้นะ banker มาแค่ หก ไม้เองครับ มาแค่ตัดนะ ตัดมังกรหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเหมือนกันโอเค ก็เดี๋ยวมาดูการห้องนี้ผมว่า player รัวๆว่ะ เห็นป่ะป๊อกแล้วเนี่ย ก็สวยหรูครับผมนะ ป๊อกเก้าด้วยตามไม่ทันหรอก โอเค มานี้ก็บวกมาอีกสองหมื่นบาทนะครับนะ ก็กำไรตอนนี้อยู่ที่ ก็เยอะอยู่นะ ไม่ใช่น้อยๆนะ โอเคครับ มาผมขออีกไม้หนึ่งแล้วกัน ตอนนี้มาลุ้นที่เขาไพ่มังกรของฝั่ง player นะครับนะ โอ้โห ไม้นี้ผมว่าแม่งต้องมาแน่นอน ไม้นี้ใส่ไปเลยสามหมื่นบาทไป โอเค ขนลุกว่าทุกคน นะครับนะ ขนลุกจริงๆนะ ก็ถ้าบวกอย่างนี้นะครับนะ โหยสบายแล้วอย่างเงี้ย ผมลงทุนนะครับนะ ผมเล่นแบบนักลงทุนนะครับนะ ก็ มีเงินในยุตลอดครับนะ ก็ได้ปุ๊บแล้วถอนแล้วก็เก็บไว้เล่นต่อ ก็นี้ก็บวกมาก็ดูเอาแล้วกันครับนะ บวกบวกแบบนี้ไม่ไม่ถอนได้ไงอ่ะ โอเค ป๊อกปะเนี่ย อ้าว ป๊อกแปดนะครับนะ จังหวะนี้เขาคงไม่ทันแล้วแหละ โอเค บอดไปเลย ไม้นี้บวกมาอีกสามหมื่นนะครับทุกคนก็ ใช้ได้ครับผม ก็กำไรเน้นๆนะทุกคน ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมกับผมก็พอแล้วแหละ พอใจแล้วทุกคนนะ เป็นแสนนะครับนะกำไรก็โอเค ยังไงผมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับ กดกระดิ่งด้วยยิ่งดีนะครับนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกัน ก็วันนี้ก็ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ